ที่นี่เมืองไทยศิวิไลหนักหนา ธรรมชาติงามตามีหลากหลายให้ชื่นชม ศิลปะนานา วัฒนธรรมผสม ประเพณีนิยมส่งให้สมเป็นเมืองสวรรค์ ที่นี่เมืองไทยยิ้มละไมสดใส ร่ำรวยน้ำใจมิตรไมตรีมีให้กัน ต่างชาติต่างภาษายังข้ามฟ้ามาประสาน หัวใจชื่นบานมาเถิดนะเรามาเที่ยวเมืองไทย ที่นี่เมืองไทย
คงมีบางครั้งในชีวิตนักเดินทาง ที่เฝ้าฝันถึงเมืองเล็กๆอันแสนสงบที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาที่มีสายหมอกปกคลุมตลอดทั้งปี ได้สัมผัสกับมวลดอกไม้นานาพันธุ์ที่บานสะพรั่งต้อนรับลมหนาว พร้อมกับธรรมชาติของขุนเขา และเขื่อนถ้ำอันน่าพิศวง แทรกไปด้วยวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นอันแปลกตา รายการที่นี่เมืองไทยร่วมกับ จี ที Travel อีกครั้งนะครับ ก็ขออาสาพาท่านผู้ชมไปแต่งเติมความฝันนั้นให้กลายเป็นจริงกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน อีกสักครู่พบกันครับ
หัวใจชื่นบานมาเถิดนะเรามาเที่ยวเมืองไทย ที่นี่เมืองไทย
สนับสนุนรายการโดย ทิพวรรณชาเล่ รีสอร์ทกลางหุบเขาแห่งแรกของหัวหิน
สวยนานทุกหยาดหยด
จึงบอกเพื่อน
ความรู้สึกแรกที่พวกเราคณะเดินทางที่นี่เมืองไทยได้สัมผัสนะครับเมื่อมาถึงเมืองแม่ฮ่องสอน นั่นก็คือความเรียบง่ายสงบงดงามของเมืองเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่บนหุบเขาทางภาคเหนือของประเทศไทย โดยที่มีสายหมอกปกคลุมอยู่ตลอดทั้งสามฤดู จนเป็นที่เรียกขานกันว่า เมืองสามหมอกครับ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเมืองสามหมอกแห่งนี้ก็คือ รูปแบบของวัดที่ไม่เหมือนใคร ก็เป็นการผสมผสานศิลปะแบบพม่าและไทยใหญ่ได้อย่างลงตัวทีเดียวนะครับ ดังเช่นที่วัดพระธาตุดอยกองมู ซึ่งถือว่าเป็นปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองแม่ฮ่องสอน และเป็นที่ประกอบศาสนกิจที่สำคัญในทุกๆเทศกาลครับ วัดจองคำจองกลาง บริเวณหน้าจองคำก็เป็นวัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งที่แสดงถึงศิลปะอันเป็นเฉพาะตัวของแม่ฮ่องสอนอย่างชัดเจนครับ จากนั้นพวกเราก็พากันล่องเรือหางยาวไปตามลำน้ำปายเพื่อชมทัศนียภาพสองฟากฝั่งที่เริ่มเข้าสู่เขตชายแดนไทยและสหภาพเมียนมา ก็ได้เพลิดเพลินไปกับสายน้ำ โดยเราใช้เวลาเดินทางเพียงครึ่งชั่วโมงครับ เราก็จะมาถึงหมู่บ้านกะเหรี่ยงเผ่าปะด้อง หรือกะเหรี่ยงคอยาวอันเป็นจุดหมายในวันนี้ครับ ผู้หญิงกะเหรี่ยงเผ่าปะด้องมีความโดดเด่นอยู่ที่ประเพณีการสวมห่วงทองเหลืองที่คอ โดยสาวชาวเผ่าบางคนอาจมีห่วงมากถึง ยี่สิบห้า ชั้น โดยมีความสูงของลำคอถึง เก้า นิ้วทีเดียวแหละครับ แต่แท้จริงแล้วนะครับ ลำคอก็ยังคงยาวเท่าเดิมครับ เพียงแต่ว่าช่วงไหล่และอกที่ถูกกดให้ทรุดตัวลงด้วยน้ำหนักของห่วงที่บางครั้งอาจจะมากถึง สิบห้า กิโลกรัมครับ ชาวกะเหรี่ยงคอยาวก็ได้กลายเป็นสิ่งดึงดูดใจให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเยี่ยมชมกันแทบจะทุกวัน จนเหมือนเป็นการมาดูเล่นเป็นของแปลกๆครับ แต่นั่นก็คือความยินยอมของสาวชาวปะด้องที่เธอถือว่าเป็นการทำงานอย่างหนึ่ง ก็พร้อมๆกับการที่ได้ขายของที่ระลึกไปด้วยแหละครับ ซึ่งพวกเราก็ยอมรับว่าพวกเขาก็คือชนเผ่าหนึ่งที่มีความเป็นอยู่และก็วัฒนธรรมเป็นของตนเอง ที่สำคัญนะครับก็ได้กลายเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ใครๆก็ต้องนึกถึงไปเสียแล้วล่ะครับ อีกสักครู่เรามาพบกับเอกลักษณ์อันสวยงามอันดับหนึ่งของแม่ฮ่องสอนพลาดไม่ได้ทีเดียวนะครับ
หัวใจ ชื่นบานมาเถิดนะเรามาเที่ยวเมืองไทย ที่นี่เมืองไทย
สนับสนุนรายการโดย สถาบันอินเตอร์อะคาเดมีภาษาดีโทอีกผ่านกับสถาบันอินเตอร์อะคาเดมี
ใช้สูดดมบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ ทาบรรเทาอาการจุกเสียดแน่นท้อง ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เสี่ยงเพียวอิวมีทั้งชนิดน้ำและบาร์
ด้วยความคดเคี้ยวกว่า หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โค้งนะครับบนเส้นทางที่มุ่งสู่แม่ฮ่องสอนก็ได้บอกเราถึงภูมิประเทศที่เรียงรายไปด้วยเทือกเขาสูงชันสลับกับหุบเหวซึ่งก็ก่อให้เกิดประติมากรรมทางธรรมชาติที่สวยงามแปลกตา อย่างเช่นที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงนี่แหละครับ จุดเด่นของออบหลวงก็อยู่ที่ช่องเขาแคบๆโดยมีน้ำแม่แจ่มไหลผ่านกลาง ซึ่งนักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะพักแรมและก็ล่องเรือยางได้ที่นี่อีกด้วยครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่พวกเราคณะเดินทางที่นี่เมืองไทยไม่พลาดที่จะมาชมครับ ด้วยภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยขุนเขาจึงไม่น่าแปลกใจที่แม่ฮ่องสอนจะเป็นดินแดนแห่งถ้ำซึ่งมีอยู่มากมายครับ แต่ที่โดดเด่นมากที่สุดก็เห็นจะเป็นวนอุทยานแห่งชาติถ้ำปลานี่แหละครับ บริเวณลำห้วยแม่สงีที่จะคราคร่ำไปด้วยฝูงปลามุงหรือว่าปลาพลวงซึ่งแพร่พันธุ์อยู่เป็นจำนวนมากเป็นจุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยวแวะเข้ามาชมไม่ขาดสายเลยครับ ลมหนาวที่เริ่มพัดมาเยือนเมืองเหนือในช่วงปลายปี โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมอย่างนี้นะครับ ก็เปรียบเสมือนสัญญาณที่ปลุกเร้าให้เจ้าต้นบัวตองเริ่มผลิบานกันอย่างเต็มที่เพื่อที่จะอวดความงามของดอกบัวตองที่ได้กลายเป็นเอกลักษณ์สำคัญของแม่ฮ่องสอนไปเสียแล้วแหละครับ เพราะยังไม่มีที่ใดที่เราจะได้เห็นภาพของภูเขาทั้งลูกที่เต็มไปด้วยดอกบัวตองบานสะพรั่งอย่างเช่นที่ดอยแม่อูคออำเภอขุนยวมที่พวกเราดั้นด้นมากันในครั้งนี้ครับ ดอกบัวตองนี่เคยถูกมองว่าเป็นวัชพืชที่ไร้ประโยชน์นะครับนอกจากความสวยงาม แต่การท่องเที่ยวในปัจจุบันของแม่ฮ่องสอนก็ได้พิสูจน์แล้วครับว่า ถ้าความสวยงามนั้นมาพร้อมๆกับความยิ่งใหญ่ละลานตา ก็อาจจะช่วยสร้างคุณประโยชน์ได้เช่นกัน แม้จะไม่ยั่งยืนนักก็ตามนะครับรวมไปถึงพันธุ์พืชเมืองหนาวอื่นๆที่ก็เริ่มเบ่งบานอวดดอกหลากสีสัน ก็ยิ่งทำให้ดอยแม่อูคอนั้นกลายเป็นสวรรค์บนดินไปเลยทีเดียวแหละครับ แม้ว่าการมาชมทุ่งบัวตองเพียงอย่างเดียว ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้ว แต่ว่าแม่ฮ่องสอนก็ยังเต็มไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายที่น่าสัมผัสครับ เพื่อให้รู้ว่าภายใต้สายหมอกที่ปกคลุมอยู่ชั่วนาตาปีนั้น จะยังมีความงามแห่งธรรมชาติ ผู้คนวัฒนธรรมประเพณีที่ซ่อนอยู่ และก็ได้กลายมาเป็นมนต์เสน่ห์แห่งเมืองสามหมอก ที่เรียกร้องให้คุณคุณต้องกลับไปเยือนอีกโดยไม่รู้ตัวเลยแหละครับ สำหรับการร่วมสนุกให้ท่านได้เที่ยวฟรีกับที่นี่เมืองไทยนะครับ ก็ยังคงสามารถที่จะส่งไปรษณียบัตรกันเข้ามาได้เรื่อยๆ ว่าอยากจะไปเที่ยวที่ไหนก็บอกเรามา และเราก็ยังคงเฟ้นหาผู้โชคดีกันต่อไป ติดตามกันให้ดีๆนะครับ และนี่คือรายชื่อสมาชิกผู้โชคดีประจำสัปดาห์นี้ ดังต่อไปนี้ครับ สมาชิกผู้โชคดีเหล่านี้ก็คือส่วนหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ท่านนะครับ ซึ่งก็กำลังเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆครับและก็แน่นอนนะครับว่าทุกๆท่านมีสิทธิเท่าเทียมกันในการได้รับรางวัลติดตามกันให้ดีๆนะครับ สมัครสมาชิกรายการวันนี้นะครับ รับที่นี่เมืองไทยไกด์บุ๊กและก็ที่นี่เมืองไทยการ์ดซึ่งเป็นคู่มือส่วนลดทั่วประเทศเล่มเดียวก็เที่ยวได้ทั่วไทยแหละครับสิทธิพิเศษที่ไม่ซ้ำแบบใครเฉพาะสมาชิกรายการเท่านั้นนะครับและสำหรับท่านผู้ประกอบการรายใดที่สนใจจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่เมืองไทยไกด์บุ๊กเล่มนี้เราก็ยังคงเปิดกว้างเสมอโทรศัพท์เข้ามาคุยกับเราสิครับ สำหรับทริปต่อไปนะครับรายการที่นี่เมืองไทยเราก็ร่วมกับ จี ที Travel ครับเรามีทริปฉลองคริสต์มาสกันที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ครับ